ทำไมยิ่งทำงานหนัก ยิ่งจน The Trap of Hard Work เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า ขอแค่ขยัน เดี๋ยวก็รวยเอง แต่ลองมองไปรอบๆสิคะ กรรมกรก่อสร้างแบกปูนกลางแดดทั้งวัน ขยันกว่า ซี อี โอ ไหม แม่บ้านทำความสะอาดตึก ขยันกว่านักเล่นหุ้นไหม แล้วทำไมคนที่ทำงานหนักที่สุดถึงมักจะเป็นคนที่รวยน้อยที่สุด คุณเคยได้ยินคำสอนนี้ไหมคะ ตั้งใจเรียนนะ จบมาจะได้ทำงานดีๆ ขยันทำงานเก็บเงินนะ แล้วสักวันจะรวย เราถูกตั้งโปรแกรมมาแบบนี้ตั้งแต่จำความได้ใช่ไหมคะ เราเลยก้มหน้าก้มตาทำงาน ทำโอทีจนดึกดื่น รับงานฟรีแลนซ์จนไม่มีเวลานอน ยอมแลกสุขภาพ ยอมแลกเวลาครอบครัว เพราะหวังว่าสักวันความขยันนี้จะตอบแทนเรา แต่ตัดภาพมาที่ความจริงสิคะ ลองมองไปที่กรรมกรแบกหามที่ตากแดดทั้งวัน พวกเขาขยันกว่า ซี อี โอ ที่นั่งห้องแอร์ไหมคะ คำตอบคือ ใช่ ลองมองไปที่พยาบาลที่เข้าเวรสามกะติดกัน พวกเขาทำงานหนักกว่านักลงทุนที่กดมือถือซื้อขายหุ้นไหมคะ คำตอบคือ ใช่ ถ้าสมการที่ว่า ขยันเท่ากับรวยเป็นเรื่องจริง ทำไมคนที่ทำงานหนักที่สุดในโลก ถึงมักจะเป็นคนที่จนที่สุดล่ะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Mindset Hacker ช่องที่จะพาคุณมาแฮกระบบความคิด เพื่อชีวิตที่เหนื่อยน้อยลงแต่เก่งขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบั๊กที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตการทำงาน หัวข้อวันนี้คือทำไมยิ่งทำงานหนักยิ่งจน และวิธีแก้เกมนี้ด้วยกฎแห่งการทวีค่า ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นหนูถีบจักรที่วิ่งแทบตายแต่ไม่ไปไหนสักที คลิปนี้คือทางออกของคุณค่ะ สาเหตุแรกที่คุณยังไม่รวยสักที ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งนะคะ แต่เป็นเพราะคุณกำลังเล่นเกมที่ไม่มีวันชนะอยู่ต่างหาก เกมนั้นชื่อว่าการขายเวลาค่ะ ในทางเศรษฐศาสตร์ เราเรียกสิ่งนี้ว่า linear income หรือรายได้แบบเส้นตรง สมการของมันคือ รายได้เท่ากับเวลาคูณค่าแรง สมมุติคุณได้ค่าแรงชั่วโมงละ ห้าร้อย บาท ถ้าอยากได้เงินเพิ่ม คุณก็ต้องเพิ่มเวลาทำงานใช่ไหมคะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ พระเจ้าให้เวลาเรามาจำกัดแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ต่อให้คุณไม่หลับไม่นอนเลย เพดานรายได้ของคุณก็ตันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ คูณ ห้าร้อย อยู่ดี คุณไม่มีทางรวยทะลุเพดานนี้ไปได้ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ถ้าวันหนึ่งคุณป่วย คุณหยุด หรือคุณแก่ตัวลงจนทำงานไม่ไหว ตัวแปรเวลากลายเป็นศูนย์ รายได้ของคุณก็จะกลายเป็นศูนย์ทันที นี่คือเหตุผลที่ Mindset Hacker อยากบอกคุณว่า การขยันทำงานในระบบ Linear Income ไม่ได้ทำให้คุณรวยครับ มันแค่ทำให้คุณมีกินไปวันๆเท่านั้น ยิ่งคุณขยันในระบบนี้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเสียเวลาชีวิตที่คุณไม่มีวันเรียกคืนได้ไปมากเท่านั้น มันเหมือนคุณกำลังตักน้ำใส่ตุ่มที่ก้นรั่ว ตักเร็วแค่ไหน น้ำก็ไม่มีวันเต็มค่ะ แล้วคนรวยเขาทำยังไง ทำไมบางคนทำงานแค่วันละสี่ชั่วโมง หรือบางคนไปเที่ยวรอบโลก แต่เงินในบัญชีกลับเพิ่มขึ้นทุกวินาที คำตอบคือ พวกเขาใช้ leverage หรือคานผ่อนแรงค่ะ อาคิมิดีส นักปราชญ์กรีกโบราณเคยกล่าวไว้ว่า หาคานงัดที่ยาวพอให้ฉันสิ แล้วฉันจะงัดโลกทั้งใบให้ดู ในโลกทุนนิยม คนรวยไม่ได้ใช้แรงตัวเองในการหาเงินค่ะ แต่พวกเขาใช้ สาม สิ่งนี้ทำงานแทน หนึ่ง. แรงของคนอื่น labor leverage คือการจ้างลูกน้อง จ้างทีมงานมาทำงานแทน แต่ข้อนี้ยากค่ะ เพราะต้องบริหารคนปวดหัวเรื่องดราม่า สอง. เงินของคนอื่น capital leverage คือการใช้เงินทำงาน เช่น ลงทุนในหุ้นอสังหาริมทรัพย์ ให้ดอกเบี้ยมันทบต้น ข้อนี้ดีมากค่ะ แต่มันต้องมีเงินก้อนก่อน ถึงจะเริ่มได้ ซึ่ง First Jobber อย่างเราอาจจะยังไม่พร้อม แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ข่าวดีที่สุดในรอบศตวรรษก็คือ ในยุคนี้มันมี leverage ตัวที่ สาม เกิดขึ้นมา แล้วมันเป็นของฟรีที่ใครก็ใช้ได้ นั่นคือโค้ดและสื่อค่ะ นาวาล ราวีคัน นักลงทุนระดับโลก เรียกสิ่งนี้ว่า permissionless leverage หรือการผ่อนแรงที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร คุณไม่ต้องรอให้เจ้านายเลื่อนตำแหน่ง คุณไม่ต้องรอให้นายทุนมาอนุมัติเงินกู้ สิ่งที่คุณต้องทำคือการสร้างโค้ด โค้ด หรือ media สื่อทิ้งไว้ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด ขอยกตัวอย่างบุคคล สาม คนที่ใช้กฎนี้เปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ คนแรก เจ เค Rowling ทุกคนรู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมคะ ย้อนกลับไปตอนที่เธอเขียนแฮร์รี่เล่มแรก เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ถังแตก ต้องอาศัยเงินสวัสดิการรัฐ แต่สิ่งที่เธอทำคือเธอทุ่มเทเวลาเขียนหนังสือเล่มนั้นขึ้นมา เธอเหนื่อยตอนเขียนแค่ครั้งเดียวค่ะ แต่หลังจากหนังสือวางขาย ไม่ว่าเธอจะนอนหลับ ไปเที่ยวหรือนั่งจิบชา หนังสือเล่มนั้นก็ยังถูกตีพิมพ์ซ้ำ ถูกซื้อไปอ่าน และถูกเอาไปสร้างหนังวนเวียนอยู่อย่างนั้น จนถึงวันนี้ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แฮร์รี่พอตเตอร์เล่มหนึ่งก็ยังทำเงินให้เธออยู่ ทั้งที่เธอไม่ได้แตะมันอีกเลย นี่คือพลังของ media ค่ะ ทำครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต คนที่สอง PewDiePie ราชาแห่งวงการ YouTube โลก เขาเริ่มต้นจากเด็กหนุ่มในห้องนอนแคบๆที่สวีเดน แค่อัดคลิปเล่นเกม หลายคนอาจมองว่าไร้สาระเด็กติดเกม แต่ในมุมของนักธุรกิจ สิ่งที่เขาทำคือการสร้าง digital real estate หรืออสังหาริมทรัพย์ค่ะ คลิปวิดีโอที่เขาอัปโหลดไป สิบ ปีที่แล้ว วันนี้ก็ยังมีคนกดเข้าไปดู มีโฆษณาเด้งขึ้นมา และเงินก็ยังไหลเข้ากระเป๋าเขาอยู่ เขาไม่ได้ขายเวลาเพื่อเล่นเกมให้คนดูสดๆ อย่างเดียวนะคะ แต่เขาอัดมันเป็นสื่อเก็บไว้เป็นสินทรัพย์ค่ะ คนที่ สาม ใกล้ตัวเราเข้ามาหน่อยคือพี่แป้งซีบลิง ยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งของไทยขวัญใจเด็กๆ พี่แป้งคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการใช้โค้ดและ media ในบริบทคนไทย จากจุดเริ่มต้นที่ cast เกมให้คนดูหลักร้อย วันนี้เธอมีคลิปในช่องเป็นพันๆคลิป ลองจินตนาการดูสิคะว่า แม้วันนี้พี่แป้งจะหยุดทำคลิปไปเลยหนึ่งเดือน ยอดวิวจากคลิปเก่าๆนับพันคลิป ก็ยังคงหมุนทำงานแทนเธออยู่ดี รายได้แทบไม่ลดลงด้วยซ้ำ เห็นความต่างไหมคะ ถ้าคุณเป็นหมอ คุณหยุดตรวจคนไข้ รายได้หยุด ถ้าคุณเป็นวิศวกร คุณหยุดคุมงาน รายได้หยุด แต่ถ้าคุณเป็นครีเอเตอร์หรือผู้สร้าง asset คุณหยุดได้แต่รายได้ไม่หยุด นี่แหละค่ะ คือการหลุดพ้นจากความจนที่แท้จริง มันคือการเปลี่ยนตัวเองจาก consumer เป็นโปรดิวเซอร์ไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องเป็นยูทูบเบอร์หรือนักเขียนระดับโลกนะคะ แต่อยากชี้ให้เห็นว่าในยุคนี้เครื่องมือมันอยู่ในมือคุณแล้ว มือถือเครื่องเดียว คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว คุณสามารถสร้างอีบุ๊กคอร์สออนไลน์ สติกเกอร์ไลน์หรือช่อง TikTok ของคุณได้ทันที อย่าปล่อยให้เครื่องมือพวกนี้เป็นแค่ของเล่นฆ่าเวลานะคะ จงใช้มันสร้างเครื่องผลิตเงินของคุณตั้งแต่วันนี้ โค้ดคือการเขียนโปรแกรมแอปพลิเคชัน หรือแม้แต่การใช้ เอ ไอ ให้ทำงานแทนคุณ Media คือสิ่งที่คุณกำลังเสพอยู่ตอนนี้ค่ะ YouTube Podcast Blog TikTok E-book ลองคิดดูนะคะ ตอนเราอัดคลิปนี้เหนื่อยแค่ครั้งเดียวคือตอนพูด แต่หลังจากที่คลิปนี้ออนไลน์ไปแล้ว มันจะทำงานแทนเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่ว่าจะนอนหลับไปเที่ยว หรือแม้แต่ตอนที่ตายไปแล้ว คลิปนี้ก็ยังคงทำงาน ยังคงให้ความรู้ และยังคงสร้างรายได้จากค่าโฆษณาให้เราอยู่ นี่แหละค่ะ คือการหลุดพ้นจากความจนที่แท้จริง มันคือการเปลี่ยนตัวเองจาก consumer เป็นโปรดิวเซอร์และสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลทิ้งไว้ให้มันทำงานแทนคุณ ดังนั้นคำถามที่ Mindset Hacker อยากฝากไว้ให้คุณคิดในคืนนี้คือ งานที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ ถ้าคุณหยุดทำรายได้หยุดตามไหม ถ้าคำตอบคือหยุด เราไม่ได้บอกให้คุณลาออกพรุ่งนี้นะคะ แต่อยากชวนให้คุณเริ่มแบ่งเวลา วันละหนึ่งชั่วโมงหลังเลิกงาน หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เลิกเอาเวลาไปขายแลกเงินเพิ่ม เช่น ขับรถส่งของ แต่เอาเวลานั้นมาสร้างระบบค่ะ เริ่มทำช่อง YouTube ของตัวเอง เริ่มเขียนบล็อก เริ่มทำสติกเกอร์ไลน์ขาย หรือเริ่มสร้างคอร์สออนไลน์จากสิ่งที่คุณถนัด ช่วงแรกมันอาจจะได้เงินน้อยหรือไม่ได้เลย แต่อย่าลืมกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกันไปนะคะ สะสมมันไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง ระบบพวกนี้จะใหญ่พอที่จะเลี้ยงดูคุณ และคืนอิสรภาพทางเวลาให้คุณตลอดไปค่ะ ลงมือทำทันทีแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mindset Hacker แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ